ไหว้พระขอพรเที่ยวสัญจรที่อำนาจเจริญ อำนาจเจริญ อัญมณีแห่งดินแดนอีสานใต้ที่เรืองรองด้วยพระพุทธศาสนา จึงมีวัดที่สวยงามมากมาย จึงควรท่องเที่ยวด้วยการไหว้พระเก้าวัด เสริมอำนาจบารมีที่อำนาจเจริญดังนี้ เริ่มจากไปไหว้พระมงคลมิ่งเมือง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับมาจากประเทศอินเดีย เชื่อกันว่าการกราบนมัสการพระมิ่งมงคลจะช่วยเสริมมงคลแก่ชีวิต ให้มีความเจริญก้าวหน้า มีอำนาจวาสนา พระสังกัจจายวัดสำราญนิเวศ ผู้ที่ได้มากราบไหว้บูชาพระสังกัจจายองค์นี้ จะเป็นการสั่งสมปัญญาบารมี ให้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด และพบพระพุทธศาสนาในยุคพระศรีอริยเมตไตร พระศรีโพชัย วัดศรีโพชัย เป็นพระพุทธรูปที่ชาวอำนาจเจริญ เคารพเลื่อมใสมากที่สุดองค์หนึ่ง เชื่อกันว่าผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จในเรื่องการศึกษาเล่าเรียนและการงานอาชีพ ต้องมาสักการะที่วัดแห่งนี้ พระนอนวัดถ้ำแสงเพชร วัดถ้ำแสงเพชรบน เป็นวัดสาขาที่ห้าของวัดหนองป่าพง หลวงปู่ชาสุภัทโท เชื่อกันว่าการได้มากราบไหว้บูชาจะอุดมด้วยสติปัญญาสว่างไสว ปลอดภัย และประสบชัยชนะจากหมู่มาร พระเจ้าใหญ่พระศรีเจริญ วัดพระศรีเจริญ พระพุทธรูปปางมารวิชัย มีพุทธลักษณะแบบศิลปะล้านช้าง อายุประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ปี เชื่อกันว่าหากใครได้มากราบไหว้ขอพร จะเดินทางไปมาแคล้วคลาดปลอดภัย หลวงปู่ขาวอนาลโยวัดบ่อชะเนง เชื่อกันว่าใครที่ได้มากราบไหว้รูปเหมือนหลวงปู่ขาวอนาลโย จะทำให้สิ้นทุกข์สิ้นภัย จิตใจผ่องใส สติปัญญาเฉียบแหลม พระเจ้าใหญ่ลือชัยหรือพระฤทธิ์ลือชัย วัดอำนาจ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะล้านช้าง อายุเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เชื่อกันว่าใครที่ได้มากราบไหว้ขอพร จะได้รับความสำเร็จ ได้รับชัยชนะจากศัตรูหมู่มาร มีอำนาจบารมีเป็นที่ยำเกรง พระเหล่าเทพนิมิตร วัดพระเหล่าเทพนิมิตร พระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะลาว อายุกว่า สามร้อยสิบเจ็ด ปี มีพุทธลักษณะงดงามที่สุดองค์หนึ่งในภาคอีสาน เชื่อกันว่าใครที่ได้มากราบไหว้จะพบแต่ความสุขสบาย มีวาสนาสูงส่ง เป็นที่รักและเคารพนับถือแก่คนทั่วไป พระธาตุปทุมราชวงศา อำเภอปทุมราชวงศา สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เชื่อกันว่าใครที่ได้มากราบไหว้พระธาตุแห่งนี้ จะประสบความสำเร็จตามที่ขอ มีอำนาจบารมีสูงส่ง